โอ้โห รู้ไหมครับว่าล่าสุดครับมีคนถามผมเข้ามาเยอะเลยนะทักเข้ามานะครับว่าแบงค์เนี่ยนะแบงค์50ในสมัยรัชกาลที่9พ.ศ.เนี่ยเขาดูที่พ.ศ.อย่างเงี้ยนะ มีคนให้สูงถึง 810,000 บาทโหอะไรมันจะแพงขนาดนั้นครับผมอยากรู้เลยฮะเลยไปตรวจสอบไปหาข้อมูลมาเพื่อที่จะทำการไขข้อข้องใจให้ทุกท่านว่าทำไมแบงค์แบบนี้นะครับโอ้โหถึงมีคนกล้าให้ถึง 810,000 บาทวันนี้บอกเลยว่าคุณพลาดไม่ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุญพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะมันจะเป็นเรื่องราวที่ประเด็นที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นเรื่องราวของแบงค์50ในสมัยรัชกาลที่9นะครับซึ่งแบงค์50ในสมัยรัชกาลที่9นั้นมีหลายแบบมากๆนะครับแล้วทำไมถึงต้องเจาะจงเป็นแบงค์50พ.ศ.นี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับถ้าใครดูคลิปผมจบแล้วนะครับขอย้ำว่าดูคลิปผมจบแล้วนะคุณนะยังนะอยากที่จะติดต่อมาหรือมีของที่เราประกาศรับซื้อนะครับติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับ Facebook ของเรานะครับ Facebook ปาหนันนะจ๊ะFacebook ปาหนันนะครับสำหรับนะ Facebook ปาหนันสำหรับนะ LINE ของเราก็ LINE @ปาหนัน88ถ้ามีตรงตามรับก็ติดต่อมานะครับ วันนี้นะครับใครที่มีครับมีค่านะครับใครที่มีครับมีค่านะอยากมีพิมพ์มาเลยนะถ้าคุณมีคุณพิมพ์มาเลยครับนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ก่อนอื่นนะครับนะผมให้ดูก่อนนะแบงค์ที่เป็นประเด็นนะครับที่ว่าโอ้ยราคา 800,000 เนี่ยนะ 800,000 กว่าเนี่ยคือแบงค์ใบนี้แบบนี้นะเพราะผมไปดูข้อมูลแล้วมันคือแบงค์แบบนี้นะแล้วแบงค์แบบนี้นะก็จะมีพศติดอยู่ตรงนี้นะเขาก็เลยบอกว่าเป็นพศนี้นี่นะฟังนะฟังนะแล้วแบงค์อื่นๆนะแบงค์กระดาษอื่นๆมีแบบไหนบ้างนะคุณสังเกตนะนี่คือแบงค์ในสมัยรัชกาลที่9ที่เป็นกระดาษนะครับแล้วก็ต่อมานะก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้เป็นสมัยรัชกาลที่9ก็คือสมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระนเรศวรและต่อมานะครับก็จะเป็นรุ่นแบบนี้ รุ่นแบบนี้ซึ่งแบงค์แบบนี้นะครับแบงค์แบบนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับในสมัยรัชกาลที่9เองและต่อจากนั้นครับสมัยรัชกาลที่10 50นะที่เป็นกระดาษก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยแหละครับนี่คือรุ่นที่เป็นกระดาษนะครับแล้วประเด็นมันอยู่ตรงไหนประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่แบงค์อันนี้นะ คือแบงค์เนี่ยนะครับโอ้หลายคนเนี่ยไปดูนะจากที่อื่นมาแล้วก็ถามผมค่อนข้างมาเยอะเฮ้ยแบงค์แบบเนี้ยนะราคาสูงถึง 800,000 801,000 เลยเหรอผมบอกเลยนะว่านะครับแบงค์แบบนี้นะผมตรวจสอบมาแล้วนะทั้งข้อมูลทั้งหลายๆอย่างครับไม่มีอันไหนที่ราคานะสูงถึงหลักพันเลยด้วยซ้ำครับ ไม่มีนะแล้วทำไมนะแล้วทำไมถึงต้องเป็นพศนี้คือคุณเข้าใจไหมว่านะมันเป็นประเด็นอย่างหนึ่งที่ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยนะมันต้องการให้ทุกท่านครับสนใจแล้วกดเข้าไปนะครับไปคอมเมนต์มีครับมีค่ะแล้วมันก็ส่งลิงก์ให้คุณนะครับนะลิงก์ไปหามันแล้วก็จากนั้นก็จะมีทีมนะซึ่งจะเป็นทีมหลอกลวงต้มตุ๋นเหยื่อให้โอนใบรับรองใบรับประกันนั่นเองครับซึ่งแบงค์แบบนี้นะเป็นแบงค์ที่ใครก็มีครับนะสภาพที่แบบหลงเหลือโดยทั่วไปนะครับเป็นแบงค์50ในสมัยรัชกาลที่9ที่ทำออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับซึ่งแบงค์นี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับพศบ้าบออะไรเลยนะอันนี้นะครับนะสำหรับตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับเป็นช่วงเวลาของในหลวงรัชกาลที่4พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับนะว่าในช่วงเวลาของพระองค์ท่านน่ะอยู่ในช่วงเวลาไหนนะเขาก็เลยมีพศติดตรงนี้ไงแต่ปรากฏว่าแบงค์นะแบงค์เนี่ยนะกลายเป็นแบบประมาณว่านะมิจฉาชีพมันเอามาเป็นประเด็นว่าแบงค์พศนี้มันไม่ใช่แบงค์พศนี้นี่นะต้องบอกก่อนนะเห็นอย่างนี้ไม่ใช่พศนี้ไม่ใช่พศนี้นะครับนี่เป็นแบงค์นะครับนะทำในสมัยรัชกาลที่9นะครับผมนะหลายคนชอบสับสนประเด็นมากแล้วทักมาหาร้านปานันว่ามีแบบเนี้ยนะโอ้โหมีคนให้800,000 บาทผมบอกเลยนะผมโคตรเหนื่อยเลยนะที่ต้องมาเตือนทุกคนนะว่าให้ระวังมิจฉาชีพเนี่ยแล้วเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดใครดูอยู่นะแชร์ได้แชร์เลยนะผมอยากให้ทุกคนนะครับนะได้ระมัดระวังตัวด้วยเพราะปัจจุบันนี้มิจฉาชีพครับมันเอาข้อมูลนะเกี่ยวกับอย่างแบงค์50ที่มีเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยมันเอาแบงค์อย่างเงี้ยมาทำให้คนสนใจครับแล้วปรากฏว่า Facebook แม่งก็ดันเหลือเกินนะฮะดันฟีดขึ้นเหลือเกินนะครับใครเห็นก็โอ้โหแบบนะตกอกตกใจทั้งหลายนะครับนะสำหรับนะข้อมูลตรงนี้นะบอกเลยว่านะครับนะแบงค์50ในสมัยรัชกาลที่9รุ่นนี้นะเป็นแบงค์ที่ หาค่อนข้างที่จะง่าย ง่ายชนิดว่านะเป็นแบงค์50ถ้าหลงเหลืออยู่ในระบบเนี่ยก็แทบจะมีกันทุกคนเลยนะมันก็เลยเลือกเอาแบงค์50แบบนี้แหละเอามาทำมาหลอกเหยื่อแล้วผมก็ต้องมาเตือนทุกวันทุกวันแล้วสิ่งที่ผมต้องเจอคืออะไรรู้ไหมคือแม่งไปดูข้อมูลจากที่ไหนไม่รู้แล้วก็มาด่าผมแล้วตอนนี้ผมเจอหนักๆก็คือโอ้โหมิจฉาชีพนี่คือแบบว่า หลังจากทักไปพวกเวลามันจะหลอกให้คุณแบบโอนเงินเนี่ยมันเอาหน้าผมไปตัดต่อบัตรประชาชนบัญชีม้าคือมึงไปหลอกบัญชีม้าในกลุ่มไงจัดหาแรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้พอคนอยากทำงานปุ๊บอ่ะมันก็ให้ไปเปิดบัญชีนะส่งบัญชีมาให้เราส่งเลข ส่งบัตร ATM นะรวมไปถึงส่ง ภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่ายบัตรประชาชนเลยมันก็เอาบัตรประชาชนตัวนั้นน่ะ ไปตัดหน้าผมใส่นะซึ่งบอกเลยว่าผมชื่อปุณพัฒน์ศิระเรืองวณิชนะผมก็ย้ำทุกวันว่าผมชื่อปุณพัฒน์ศิระเรืองวณิชไม่ใช่ชื่อดันในเฮียอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ชื่ออะไรตั้งมากมายเนี่ยไม่ใช่นะระวังให้ดีนะครับสำหรับใครที่มีครับมีค่ามึงดูคลิปให้จบหน่อยนะดูให้จบก่อนว่าผมพูดเรื่องอะไรนะ นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีครับมีค่ามีได้แต่ต้อง ระวังตัวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่านะมิจฉาชีพตอนนี้ครับนะไอ้เรื่องแบบนี้ทำไมคุณถึงเชื่อกันจังนะฮะทำไมเชื่อง่ายจังฮะโดนหลอกให้โอนเบิร์นโอนเงินค่าอะไรนะอยากขายใจจะขาดใช่ไหมคุณก็ต้องโอนเงินค่าใบรับรองใบรับประกันล่าสุด ไม่มีใบจองคิวด้วย จะเอาจองคิวเลยไหมครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อถึงบ้านเนี่ยแล้วก็โอนเงินไปให้มันพอโอนเงินไปให้มันก็มาด่าร้านปาหนันว่าร้านปาหนันต้องรับผิดชอบอย่างนี้ผมถามดิกูไปเสือกกูไปยุ่งเรื่องอะไรด้วยนะเตือนอยู่ทุกวันเตือนอยู่ทุกวันเนี่ยทำไมมึงไม่ไปฟ้องมิจฉาชีพนะเพราะอะไรเพราะไม่มีปัญญาไงนะมึงไม่มีปัญญาเนี่ยตามหาคนที่มันหาตัวตนยากไงคุณก็มาหาเรื่องร้านที่มันมีตัวตนและรับซื้อจริงอย่างเงี้ยเฮี้ยชิบหายนะนะก็นะฝากด้วยนะครับนะอย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะแบงค์50พวกนี้ไม่มีอะไรหรอกนะไม่มีอะไรพิเศษนะนอกจากว่านะครับนะคุณจะเจอพวกเลขไม่ตรงกันตัดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบงค์เนี่ยนะแบงค์เนี่ยจะมีแถบแม่เหล็กอย่างเงี้ยมีแถบแม่เหล็กนะอันเนี้ยนะถ้าไม่มีแถบแม่เหล็กเนี่ยไม่มีแถบแม่เหล็กดำๆอย่างเงี้ย นะในกระดาษเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยคือแปลกคือซื้อได้แต่ยังไงฮะมันก็ไม่ถึงหลักหมื่นหรอกนะเราลาตกอยู่หลักพันทั้งนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นนะครับนะฝากใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมนะฝากด้วยแล้วกันนะอะไรที่คุณมีตรงตามที่เราซื้อคุณไม่ต้องกลัวเลยผมรับซื้อจริงอย่าไปดูข้อมูลจากที่อื่นนะไม่ต้องไปดูจากข้ออื่นถ้าคุณสามารถเตือนคนอื่นเตือนญาติพี่น้องเตือนคนรู้จักได้ฝากเตือนนะเงินมันหายากอยู่แล้วนะยังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพอีกน่าสงสารเขานะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีอะไรที่เราประกาศรับซื้อเนี่ยคุณดูข้อมูลแล้วเนี่ยดูข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณติดต่อมานะตามช่องทางนี้นะ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับนี่แหละนะ